อันนี้เป็นทางลงคอยแล้วพี่น้องคอยสั้นเลยเพิ่นจนได้ปูคอนกรีตพุ่นละสุดยอดเลยนะเป็นเมืองลับแลก็ได้นะนี่เส้นทางเข้าบ้านเพิ่นพี่น้องวิวหลักล้านพี่น้องเอ้ยงามขนาดนะ
ใหม่เพลงลาวเพลงไทยขอมาโลดบ่ยากคือตั้งหงสี
สวยงามอีหลีพี่น้องเลยโซนนี้ก็จะเห็นวิวสบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สุคนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เขตบ้านเสียงซ่อน เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนคลิปนี้จะพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวชนบทลาวเนาะสิเข้าไปทางพุ่นละบ้านปากซองนาแส ไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติเขตบ้านปากซองนาแสนี่สวยงามอีหลีได้พี่น้องเอ้ยงามที่สุดเลยเป็นบ้านที่อ้อมรอบไปด้วยภูเขาหินปูนเนาะขึ้นกับเมืองมหาไซแล้วก็เป็นบ้านของพี่น้องชนเผ่าผู้ไทยไปติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องพี่น้องชาวบ้านเขตนี้เพิ่นปลูกไม้ยูคาลิปตัสแล้วก็ปลูกยางพาราได้เข้าไปทางในนี่สวนยางพารานี่หลายพี่น้องหลายเฮกตาร์มีทั้งของส่วนบุคคลแล้วก็ของบริษัทเข้ามาเขตนี้จะมีอยู่สามบ้านบ้านเสียงซ่อนปากซองนาแสและเส้นทางเส้นนี้สามารถลัดออกไปฮอดตัวเมืองมหาไซได้อะจะเที่ยวได้เฉพาะฤดูแล้งฤดูฝนนี่ไปบ่ได้บรรยากาศอยู่ที่บ้านเสียงซ่อนเป็นบ้านใหญ่พอสมควรเลยเห็นบ่พี่น้องภูเขาหินปูนทางหน้าเนาะแม่นเขตบ้านปากซองนาแสงามอีหลีเลย ข้างหน้านี่เป็นสวนยางพาราทั้งหมดพี่น้อง หลายห้อยเฮกตาร์เลย มาฮอดโซนนี้จะเป็น ป่าไม้ซอดเด้อพี่น้อง ไม้ซอดหลาย ป่าไม้ซอดป่าแขม ต้นแขมที่ เขาเจ้าเอาไปผลิตเป็น เอ่อ ฟอยล์ปัดเฮือนหั่นละ ลายอะไรนะ ยังเป็นธรรมชาติแล้วก็อุดมสมบูรณ์อีหลีพี่น้อง เขตปากซองนาแส เป็นบ้านที่ใหญ่เนาะ สิเอิ้นว่าเป็นบ้านลับแลก็ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าอ้อมรอบไปด้วยภูผาหีนปูน วิวหลักล้านเด้อพี่น้องลงคอยไปนี่เนาะ สวยงามอีหลี ยามฤดูฝนนี่ซ้ำสิกินหน่อไม้ซอดนี่บ่อึด เป็นป่าหน่อไม้ธรรมชาติเนาะเป็นทางหน้าจะมีทางลงคอยนะ เป็นคอยสั้นเนาะโอ้ มีรถแบ็คโฮเขาจะเอามาเฮ็ดหยังนี่ สงสัยมาอ่ามีโครงการแล้วเนี่ย อันนี้เป็นทางลงคอยแล้วพี่น้องคอยสั้นเลยเพิ่นจนได้ปูคอนกรีตพุ่นละ ต้องได้ใส่เลขหนึ่งลงเนาะ วิวหลักล้านลงไปเนี่ย งามอีหลีเด้อพี่น้องสิขอปิดวิดีโอก่อนเนาะเพราะว่ามันสั่นแฮงบ่นี่ จะปูคอนกรีต วิทย์แล้วยังอีกจุดหนึ่งเนาะทางลุ่มนี่ก็คอยซันคือกัน แต่บริษัทซ้ำวังกี้นี้ ข้างหน้ามีรถรถดำ คนดิน เขาเจ้าได้คอยลงเนาะเพราะว่ามันซันอีหลีได้พี่น้อง สันแห้งในบ่อนี่ก็ ต้องได้คอยลงเลย เอาเบิ่งในภาพอาจจะบ่ซันเนาะ ซันแห้งพี่น้องบ่อนี่แต่ว่าวิวหลักล้าน ทางเข้าบ้านจะเป็นหอมผาเลย งามอีหลีพี่น้อง สุดยอดเลยนะ เป็นเมืองลับแลก็ได้นะ ไปจิซูมให้เบิ่ง นี่เส้นทางเข้าบ้านเพื่อนพี่น้อง โอ้โถ งามอารีอะโล วิวพันล้านพี่น้องเลย ทางเข้าบ้าน ปากซองนาแส งามอาลีพี่น้องโอ้มื้อนี้ลมแห้งขนาดเลยเนาะต้องขอโทษขออภัย เสียง มีเสียงลมวูดวูดเข้าโทรศัพท์ พี่น้องเขตนี้เพิ่นนิยมเลี้ยงควายนะควายโตบักใหญ่สองสามโตเนาะควายแม่ลูกอ่อน กำลังสิไปเล็มหญ้า ทางเข้าบ้านเพิ่น ผ่านหอมหอมผาเนาะ เป็นบ้านลับแล ทางหน้านี่มีน้ำห้วยมีขัว ขัวไม้เนาะพี่น้อง รถนักก็ไปได้แต่ว่ามีทางเว้นอยู่ทางลุ่ม แต่เพิ่นบ่ให้มาเที่ยวขัวนี้เนาะ ยันขัวหัก ลมแห้งหลายพี่น้อง มายามฤดูฝนนี่แห้งสิงามเนาะ อันนี้เป็นยามแล้ง มันสิบเขียวเพราะบาดใด อากาศจะดีขนาดพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่หนาวมื้อนี้ วิวทงนา ใกล้สิฮอดในบ้านแล้วพี่น้อง วิวหลักล้านพี่น้องเอ้ยงามขนาดนั้นงามอาลีอลอเด้อพี่น้องมื้อนี้ ทุ่งนาบ้านปากซองอ่าบ้านบ้านนาแสจะอยู่ทางพี่ อ่าทางพี่จะเป็นบ้านปากซอง จะมีผาตันหมดออกบ่ได้ ก็สิมีเส้นทางอ่า มาจากเมืองมหาไซจะมาทางนี้ ทางเบื้องเบื้องขวานี่พี่น้อง นี่ก็เป็น ทุ่งนาแล้วก็มี ภูผาอ้อมรอบเนาะ ยามนานี่แห้งงามเขียวเป็นตาอ่อนซ้อนนะ ยังอุดมสมบูรณ์ บ้านเพิ่นก็พุ่นละอยู่ติดตีนผา อ่ามื้อนี้บ่เห็นควายปกติจะมีควายหลายนะอยู่บ้านนี่ ควายกินหญ้าเต็มทุ่งนาเนาะ มื้อนี้อยู่ในบ้านเพิ่นน่าจะมีงานบุญบุญกองข้าวพี่น้อง พุ่นละบ้านเพิ่นพี่น้องอยู่ติดตีนผาเนาะ งามขนาดเลยเนาะบ้านปากซอง นาแสแมันอยู่ทางเบื้องเบื้องขวามือ พี่เป็นบ้านปากซองเนาะ เป็นยามนานี่แห้งงามเลยพี่น้องยามนาเขียวเป็นตาอ่อนซ้อน อ๋อเสียงตู้ดังขนาดเลยเนาะบุญคลองเข้า เพิ่นจัดอยู่ในวัดพี่น้อง คึกคืนมื้อนี้อยู่ที่บ้านปากซองเนาะ บอกว่ามีบุญไปเบิ่งจักหน่อย
ฝากไปเรื่อยๆฝากไปเรื่อยๆทางด้านเสียงลำเสียงเพลงมักจังบ้านในสตาร์แดงไปเพลงลาวเพลงไทยขอมาโลดบ่ยากคือตั้งหงสี
วงดนตรีวงใหญ่ขนาดใดนี่
ทีมงานที่ประมวลจัดกัน <laughs> เจ้า
ถ่ายดนบ่ได้เนาะ สิติดลิขสิทธิ์เพลงพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่บ้านปากซองงามเลยพี่น้อง นี่ก็สิมาสุดเท่านี้เนาะไปบ่ได้ละเพราะว่าพาตัน ยังเป็นธรรมชาติสุดๆเลยเนาะ เรือนซานบ้านซองกับเพิ่นเอาติดแคมทงนา งามมาเลยพี่น้อง สวยงามอีหลีพี่น้องเลยโซนนี้ก็ จะเห็นวิว ธรรมชาติคักขนาด เงินซานบ้านซองของเพิ่นจะติด อยู่แคมผาเนาะ